ลิ้นติดโปรแฟร์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่กรณ์ข่าวสามสีค่ะเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะพามางานลิ้นติดโปรแฟร์นะคะ อิ่มหนำสำราญค่ะ
ครับผม
ซึ่งจะมีขึ้นที่
เซ็นทรัลพระรามสองครับ วันที่ ห้าถึงสิบเอ็ด ตุลาคม
มีแค่เจ็ดวันเท่านั้นเองนะคะ แค่เจ็ดวันต้องรีบไปกันนะคะ และนี่คือหนึ่งในหนึ่งร้อยร้านค้าที่อยู่ที่นั่นนะคะ นี่ก็คือร้านเจ๊พริกกุยช่ายตลาดพลูนะคะ
ครับผม ของขึ้นชื่อมาก
คุณคุณหมอคะวันหนึ่งขายประมาณ สามพัน ห้าพัน ตัวค่ะ
โอ้โห
เยอะมากๆเลย
อ๋อ
ของเจ๊พริกเนี่ยนะ ของเขาเด็ดคืออะไรไหมแป้งเขาจะไม่หนาเกินไป
ยังไงครับ ครับผม
ไม่บางเกินไปกำลังเหนียวหนุบนุ่ม และกุยช่ายเขาอร่อย มีไส้หน่อไม้กุยช่ายเผือกแล้วก็ไส้ มันแก้ว
มันแก้ว
แล้วก็ยังมีนะคะ เป็นทอดด้วย
ครับผม
อ่ะให้คุณหมอก็ลองชิมของทอดหน่อยเลย น้ำจิ้มอยู่ไหนคะน้ำจิ้ม
มันเป็นสิ่งที่
น้ำจิ้ม ราดไปเลยเจ๊พริก
ชิมฮะ
อร่อยไหมลองชิมดูเลย
เจ๊พริกกุยช่ายตลาดโพ อืมเขาทอดดีมากอ่ะ
ดีไหม
ทอดดีมาก
กรอบอร่อยบอกแล้วร้านนี้นะคะ เจ๊พริกกุยช่ายตลาดพลูค่ะ และนี่ก็คือหนึ่งนะคะ ในหนึ่งร้อยร้านค้าที่อยู่กับงานเราที่เซ็นทรัลพระรามสองไปต่อร้านที่สองกันเลยดีกว่าค่ะ อันนี้คือไฉไลขนมไทยสไตล์ชาววัง ร้านนี้คุณหมอก้อง
ครับ
มีขนมไทยนะคะ ชิ้นละสิบบาท เกือบห้าสิบหน้า แล้วเขามีโปรโมชั่นนะคะ กล่องเล็กหกชิ้นห้าสิบบาท กล่องใหญ่สิบสามชิ้นร้อยบาท
ก็คือห้าแถมหนึ่ง
อ่า แล้วก็สิบแถมสาม
ครับผม
ถูกไหมเออที่ร้านเนี่ยทำมากี่หน้าคะปกติต่อวัน
ปกติตอนแรกก็เป็นเจ็ดสิบแปดสิบหน้า
โอ้โห
อ่าแต่ตอนนี้เหลือแค่นี้
อันนี้เหลือแค่นี้แล้ว
แล้วก็มีวุ้นเป็ดด้วยวุ้นเป็ดก็เลิศวุ้นเป็ดสองกล่องร้อยใช่ไหม
อ่า
สามกล่องร้อย
อ๋อสามกล่องร้อยวุ้นเป็ด
สามกล่อง นี่คุณไปบวกราคาเขาไม่ได้นะ
กะได้กำไรเพิ่ม
เออ
สามกล่องร้อยวุ้นเป็ดนะคะของเขาดีมากๆเลยของคุณบอกทุกหน้าเลยนะคุณหมอกล้อง
กินได้หมดทุกหน้าเลยครับ ตั้งแต่ด้านนู้นมาเลยครับ
แล้วหน้านู้นไม่กิน
ด้านด้านไหนหน้านู้นกาแฟ
หน้านี้เหมาะหน้านี้เหมาะ
ลอดช่องครับผม
อย่าลืมมากินต่ออ่ะขอบคุณค่ะ